หวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของชีวิตเรา นั่นก็คือ การลงทุนที่สร้างความมั่นคงระยะยาว คลิปนี้เหมาะมากสำหรับคนอายุ 20-30 ที่อยากเริ่มต้นสร้างอนาคตของตัวเอง แต่ไม่รู้จะเริ่มจากไหน ไม่รู้จะลงทุนแบบไหนดี และกลัวว่าตัวเองจะไม่มีเงินใช้ตอนแก่ วันนี้ผมจะสรุปให้แบบเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน คุณเอาไปใช้ได้ทันทีครับ เราจะพูดกันทั้งหมด 4 เรื่องใหญ่ ๆ ที่คนมีเงินทุกคน รู้แต่คนทั่วไปมักมองข้าม ได้แก่ 1. การลงทุนแบบระยะยาวที่สร้างความมั่นคง 2. กลยุทธ์ DCA ลงทุนประจำทุกเดือน 3. พลังของดอกเบี้ยทบต้นที่ทำให้เงินโตแบบคูณ 2 คูณ 3 4. วิธีคำนวณว่าอายุเท่าไหร่ ควรมีเงินเก็บประมาณเท่าไหร่ ฟังให้จบคลิปนะครับ คุณจะเห็นภาพอนาคตตัวเองชัดเจนขึ้นทันที ส่วนที่ 1 การลงทุนที่สร้างความมั่นคงระยะยาว ก่อนอื่นเลย ถ้าเราต้องการอนาคตที่มั่นคง เราต้องเข้าใจว่าการลงทุนที่แท้จริงคืออะไร การลงทุนไม่ใช่รวยเร็ว ไม่ใช่เล่นหุ้นแบบเดาวันต่อวัน ไม่ใช่ตามกระแส แต่คือการวางแผนระยะยาว เพื่อให้เงินทำงานแทนเรา วีการลงทุนระยะยาวดีกว่าเพราะอะไร 1. มันลดความเสี่ยง 2. ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องทำนายตลาด 3. ถือยาวๆโอกาสชนะสูงมาก ตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าคุณถือหุ้นดีๆ หรือกองทุนดัชนี 10-20 ปีขึ้นไป แม้ระยะสั้นตลาดจะผันผวน แต่ระยะยาวแทบทุกตลาดโตขึ้นเกือบทั้งหมด สิ่งที่คุณต้องมีคือ เวลา บวก วินัย ไม่ต้องมีความรู้สูง ไม่ต้องมีเงินเยอะ จุดเริ่มของความมั่นคง เก็บเงินให้เป็น ลงทุนสม่ำเสมอ ตั้งเป้าระยะยาว ใครที่ทำตาม 3 อย่างนี้ได้ ไม่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจจะเป็นยังไง คุณก็ยังรอดและมั่นคงได้ครับ
ส่วนที่ 2 กลยุทธ์ DCA ลงทุนประจำเดือนละเท่าไหร่ก็ได้ มาถึงหัวใจสำคัญที่เหมาะสำหรับคนรายได้ประจำ นั่นคือ DCA หรือ Dollar Cost Averaging พูดง่ายๆคือ ลงทุนเท่าเดิมทุกเดือน จะตลาดขึ้นหรือลงก็ช่าง เหมือนเติมน้ำมันรถเดือนละครั้ง แต่เป็นการเติมเงินเข้าการลงทุน V ทำไม DCA ถึงเหมาะกับทุกคน 1. ไม่ต้องจับจังหวะตลาด 2. ลดความเครียดไม่ต้องนั่งเฝ้ากราฟ 3. เริ่มต้นด้วยเงินน้อยได้ 4. เหมาะกับมนุษย์เงินเดือน พ่อค้าแม่ค้า ฟรีแลนซ์ V ทำยังไง เลือกสินทรัพย์ง่ายๆ เช่น กองทุนรวม กองทุนดัชนี SET50 S&P 500 หุ้นพื้นฐานดี กองทุนเวียดนาม จากนั้นตั้งตัดบัญชีอัตโนมัติ 500 บาทก็ได้ 1,000 บาทก็ดี 3,000 ถึง 5,000 บาทยิ่งดี V ตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจน ลงทุนเดือนละ 3,000 บาท ผลตอบแทนเฉลี่ย 10%ต่อปี 10 ปี ประมาณ 580,000 บาท 20 ปี 2,300,000 บาท 30 ปี เกือบ 6 ล้านบาท คือ เห็นไหมครับ แค่เงินเดือนละ 3,000 บาท แต่ถ้าคุณทำสม่ำเสมอและถือยาว เงินจะโตแบบมหาศาล นี่คือเสน่ห์ของ DCA ที่ทำให้คนธรรมดารวยอย่างมั่นคงได้
ส่วนที่ 3 พลังของดอกเบี้ยทบต้น ถ้าคุณอยากรวยในอนาคตแบบไม่ต้องเหนื่อย คุณจำเป็นต้องรู้จักคำคำนี้ให้ดี นั่นคือ ดอกเบี้ยทบต้น หรือ compound interest นี่คือพลังที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เรียกว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลด้านการเงิน ดอกเบี้ยทบต้นทำงานยังไง ปีแรก เงินต้นมี 10,000 บาท ได้ดอกเบี้ย 10%เท่ากับ 1,000 บาท ปีถัดไป เงินต้นใหม่เท่ากับ 11,000 บาท ก็สร้างดอกเบี้ยเพิ่มอีก ดอกเบี้ยกลายเป็นเงินต้น เงินต้นสร้างดอกเบี้ยอีก วนแบบนี้เรื่อยๆ ความพิเศษคือ ช่วงแรกโตช้า แต่พอถึงปีที่ 15-20 ขึ้นไป กราฟจะพุ่งแรงมาก ตัวอย่างง่ายๆ ลงทุนเดือนละ 2,000 บาท ผลตอบแทนเฉลี่ย 10% 10 ปี เท่ากับประมาณ 390,000 บาท 20 ปี เท่ากับประมาณ1,500,000 บาท 30 ปี เท่ากับประมาณ 4 ล้านบาท พลังของดอกเบี้ยทบต้น คือสิ่งที่ทำให้คนเริ่มต้นเร็ว รวยกว่า เพราะเขามีเวลาให้เงินมันโตเองโดยไม่ต้องเหนื่อยมาก ส่วนที่ 4 วางแผนเกษียณตั้งแต่อายุ 20 ถึง 30 วัย 20 ถึง 30 คือช่วงที่ดีที่สุดในการสร้างเส้นทางสู่ความมั่นคง ถ้าคุณเริ่มตอนนี้ คุณจะได้เปรียบคนอื่นมหาศาลในอนาคต ขั้นตอนวางแผนเกษียณง่ายๆ ขั้นตอนแรก กำหนดอายุเกษียณ อยากหยุดทำงานที่อายุ 55 60 เลือกเลย ขั้นตอนที่ 2 คำนวณค่าใช้จ่ายตอนแก่ ถ้าตอนนี้ใช้เดือนละ 10,000 บาท อนาคตอาจต้องใช้เดือนละ 15,000 ถึง 20,000 บาท เพราะของแพงขึ้น ขั้นตอนที่ 3 คำนวณเงินเกษียณแบบสากล สูตรง่ายมาก เงินที่ต้องมีเท่ากับรายจ่ายต่อปี คูณ 25 เช่น รายจ่ายปีละ 240,000 บาท ต้องมีประมาณ 6 ล้าน ข้อที่ 4 ลงทุนแบบระยะยาว หุ้น กองทุนดัชนี SSF RMF ตราสารหนี้ ถ้าเริ่มลงทุนตอนอายุ 25-30 ต่อให้เดือนละ 2,000 ถึง 5,000 บาท คุณก็เกษียณแบบไม่ลำบากได้จริง
ส่วนที่ 5 ควรมีเงินเก็บเท่าไหร่ตามอายุ ต่อไปผมจะบอกหลักการง่ายๆ ที่คนทั่วโลกใช้ เพื่อวัดว่าตอนนี้เงินเก็บเราถึงเป้าหรือยัง มาตรฐานเงินเก็บตามอายุ อายุ 25 ควรมี 0.5 เท่าของรายได้ต่อปี อายุ 30 1 เท่า อายุ 40 3 เท่า อายุ 50 5-6 เท่า อายุ 60 10-15 เท่าครับ ตัวอย่างจริง รายได้เดือนละ 10,000 บาท ปีละ 120,000 บาท อายุ 30 ควรมี 120,000 บาท อายุ 40 ควรมี 360,000 บาท อายุ 50 ควรมี 600,000 บวก อายุ 60 ควรมี 1.2 ถึง 1.8 ล้าน นี่คือขั้นต่ำนะครับ แต่ถ้าคุณลงทุนควบคู่ไปด้วย คุณจะมีมากกว่านี้หลายเท่า สรุปนะครับ วันนี้คุณได้รู้ 4 หลักคิดสำคัญที่สุดของการสร้างความมั่นคงระยะยาว 1. การลงทุนระยะยาวดีที่สุดสำหรับคนทั่วไป 2. DCA คือวิธีง่ายที่สุดสำหรับคนมีรายได้ปกติ 3. ดอกเบี้ยทบต้น คือพลังที่ทำให้เงินโตแบบทวีคูณ และ 4. คุณรู้แล้วว่าอายุเท่าไหร่ ควรมีเงินเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเริ่มตอนอายุเท่าไหร่ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เริ่มวันนี้ เพราะเวลาเป็นทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดในชีวิตนักลงทุนครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์การเงิน การลงทุนดีๆ ที่จะทำให้คุณมีอนาคตที่มั่นคงมากขึ้นทุกวัน แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ